และในช่วง 3 วันนี้ค่ะก็เป็นการนัด ทำการประท้วงที่เรียกว่าอารยะขัดขืน ร้านรวงต่างๆและบ้านที่อิหร่านในช่วงนี้ประชาชนนัดปิดบ้านกันเพราะต้องการส่งเสียงไปยังรัฐบาลค่ะติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
ร้านค้าในหลายเมืองของอิหร่านยังคงปิดทำการตามคำเรียกร้องของกลุ่มผู้ประท้วง ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลุ่มผู้ประท้วงประกาศนัดหยุดงานเป็นเวลา 3 วัน เพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจในการปราบปรามผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่บังคับใช้กฎการแต่งกายของสตรีในอิหร่าน โดยเฉพาะการคลุมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะตามหลักศาสนาอิสลาม ดักคาเจ้าของร้านรองเท้าในเตหะรานบาซ่าตลาดประจำเมืองเตหะราน มองว่าร้านค้าถูกกดดันให้ปิดร้านในวันจันทร์ถึงวันพุธเพื่อร่วมเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล
حالا حقیقت امر اینه که این فراخوان‌ها و کلاً این مسائل باعث تعطیلی کسب و کار شده و بدتر از اینا ماهاست ما الان اینترنت نداریم که حجم عظیم کارمون با اینترنته که وقتی اینترنت نباشه قسمت زیادی از کاسبی‌ها اصلا از بین می‌ره. این یه مطالبه برحقیه و بایستی بهشون گوش بدن. این که جامعه دو قطبی بشه، به جون همدیگه بیفته و شروع بکنن هی هر روز یه مسائلی رو به وجود بیارن، نه تنها وضعیت بهتر نمی‌شه، عقب گرد می‌کنه.
เจ้าของร้านเครื่องเทศรายนี้บอกว่าการเคลื่อนไหวทำให้ธุรกิจหยุดชะงัก
این فراخوان‌ها خب باعث شده که یکم کار و کاسبی ما به هم بریزه. یه کوچولو دولتمون با مردم صحبت شروع کن صحبت کردن، چیزایی که مردم نیاز دارن رو انجام بدن، من فکر کنم ملت آروم بشه.
การประท้วงในอิหร่านเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาเมื่อตำรวจศีลธรรมของอิหร่านควบคุมตัวมาซาอามินีหญิงอิหร่านวัย 22 ปีในข้อหาฝ่าฝืนกฎไม่สวมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะของหญิงมุสลิมในพื้นที่สาธารณะ ผู้หญิงชาวอิหร่านเคยมีอิสรภาพในการแต่งกายแต่หลังจากการปฏิวัติอิหร่านในปี 1979 รัฐบาลอิหร่านเริ่มออกคำสั่งให้ผู้หญิงทุกคนสวมผ้าคลุมศีรษะในที่ทำงาน ต่อมาในปี 1983 รัฐบาลอิหร่านตัดสินลงโทษผู้หญิงที่ไม่ใช้ผ้าคลุมศีรษะด้วยการเฆี่ยน 74 ครั้ง และไม่นานมานี้มีการเพิ่มโทษจำคุกผู้ฝ่าฝืนสูงสุด 60 วัน
این برنامه ریزی رو کرده.
การ เคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นหนึ่งในความ
بنده به صراحت می‌گم
ท้าทายสำคัญของรัฐบาล อิหร่านชุดปัจจุบัน
این برنامه ریزی
รัฐบาลอิหร่านระบุว่าหากผู้
و دنبال رو
ประกอบการรายใดปิดร้านเพื่อสนับสนุนการประท้วงจะโดนโทษปรับถูกปิดร้านและ
نشستن برنامه ریزی کردن،
ถูกลงโทษ
برنامه ریزی کردن.
โกลัมฮอสเซน โมเซนี AJE หัวหน้าฝ่ายตุลาการอิหร่าน กล่าวโทษผู้ประท้วงที่เรียกร้องให้บรรดาร้านค้าต่างๆปิดร้าน เพื่อร่วมเคลื่อนไหวในครั้งนี้ พร้อมออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ จับกุมผู้ประท้วงที่ออกมาเชิญชวนให้ผู้ประกอบการปิดร้าน มีรายงานจากสื่อของรัฐบาลอิหร่าน ว่าเจ้าหน้าที่ตุลาการสั่งปิดสวนสนุกในศูนย์การค้าเตหะราน เพราะเจ้าหน้าที่สวมฮิญาบไม่เรียบร้อย ขณะที่รายงานจากสำนักข่าวฟาร์สของรัฐบาลอิหร่านยืนยัน ว่าร้านเครื่องประดับและร้านอาหารของอาลีดาอี อดีตนักฟุตบอลดาวยิงอันดับหนึ่งทีมชาติอิหร่าน ถูกเจ้าหน้าที่ทางการล้อมเอาไว้ หลังตัดสินใจปิดร้านเพื่อเข้าร่วมการประท้วงในครั้งนี้ด้วย กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน